สวัสดีครับ สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน มามื้อนี้ข้อยมาจังหวัดราชบุรีพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็เลยเห็นผักกูด เห็นบ่ผักกูดพี่น้อง หลายๆ เดี๋ยวจะไปเก็บผักกูดพี่น้อง ไป นี่ ในน้ำนี่ อู้ย ปลาก็หลายๆ พี่น้อง สุดยอดเลย บรรยากาศก็สุด สุดๆ ไปเก็บผักพี่น้อง ผักกูดนี่ เอาไปผัดน้ำมันหอยพี่น้องเอ้ย สดๆ นี่ นี่แหละของแท้พี่น้องเอ้ย นี่ผักกูด มันอาจสิบ่ใหญ่ เพราะว่าต้นน้อยๆ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งจะเกิดพี่น้องเอ้ย ค่อยเก็บค่อยเล็มเอา นี่แหละของแซ่บพี่น้องเอ้ย ของมัก ของธรรมชาตินี่ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ อู้ กำลังแซ่บ ส่ำนี้ ไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าไปยำก็ได้พี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ต้นบ่ใหญ่ พู้นนะ นี่ อันนี้มันเป็นผักกุ่มพี่น้อง นี่ผักกุ่ม แต่ว่ามาบ่ทัน เขาเก็บเบิดแล้ว มันก็หลายอยู่เด้แถวนั้น เขาเก็บเบิดแล้ว นี่เหลือแต่ผักกูด เก็บเอา มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เขาเก็บเบิดแล้ว นี่ ลำธารพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย บรรยากาศสุดๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่แคมป์อูหลงพี่น้อง นี่หม่องท่องเที่ยว หม่องกางเต็นท์นี่ นี่ข้างเทิงนี่ บรรยากาศ มานอนกลางคืนนี่ โอ้ย อย่างซี้เลย ไปเก็บผัก ผักกูด โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เห็นผักกูดจั่งซี้ก็คิดฮอดบ้านนี่พี่น้อง ป่าเขาดง โอ้ย สุดยอดเลย อันนี้มาตั้งแต่เช้าพุ้นเด้ มาตั้งแต่ตี 5 พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พวมแล้ว เก็บผักแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย แก่ ต้องเด็ดออกประมาณนี้ งามอยู่ เนี่ยผัดน้ำมันหอยโอ้สุดยอดพี่น้อง
ยำ
ครับ
ยำมาแซ่บหลาย
ยำ
ยำกุ้งแห้ง
แซ่บนี่ยำนี่
ยำ
ยำเขายำสดใช่ไหมฮะ
ยำสด
ครับ
ยำกุ้งสด
โอ้ ยำกุ้งสด
ผักกูดยำกุ้งสด หรือไม่ก็
งาม
หมูสับ ได้ ยำมาแซ่บหลาย
ครับ ค่อยๆย่อง <laughs> ยานตกน้ำน้ำก็เลิกเติบได้นี่ ปลาก็หลายหลายเสียดาย บ่มีแหบ่มีอันนั้นเนาะ
มื้อหน้าเอาแหเอา
ครับ
ตรงโน้นน่าจะ อวบ จริงๆยอดอ่อนมันจะคนละแบบ
ครับ เพราะว่าอันเนี้ย นี่อุปกรณ์เรือครบพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาพักผ่อนนี่
เดี๋ยวจับมือ
ว้าว
นี่อันนี้ท่านสจ เจ้าของ
ของพื้นที่ครับ
พื้นที่ ถ้าผู้ใดอยากมาอยากเที่ยวอยากเล่นมาพักผ่อน
อูหลง
ก็มาได้เด้อ
อูหลงแคมป์รีสอร์ท
อูหลงแคมป์รีสอร์ทพี่น้องอยู่จังหวัดราชบุรี นี่
อำเภอสวนผึ้ง
อำเภอสวนผึ้งพี่น้องเอ้ย พูดนองน้ำก็อุ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่เป็นตาเล่นเด้นี่แพเรือเขาก็มีพี่น้องเอ้ย
มีแคมป์มี เต็นท์หลาย
โอ้ บ่เคยขี่จักเทื่อพี่น้อง <laughs> ย่านตกน้ำ
เดี๋ยวต้องให้ช่างบอย มาพายให้
ไปได้เหรอ
ก็ขึ้นเรือไปแล้วก็เก็บผักกูดฝั่งนู้นไป ต้องแบบทำอะไรที่มันแบบ
มาลองเบิ่งพี่น้อง
แบบผจญภัยผจญภัยตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
ว่าจะไปได้บ่ลองเบิ่งก่อน
บ่าวทองต้องตื่นเต้นหน่อย เอาเบิ้ง
เป็นครั้งแรกพี่น้อง
จับพายเรือเป็นบ่
บ่แล้ว
ไม่
ก็ต้องลุ้นกันแล้ว
เอาไปไหลไปตามน้ำไม่จับ
ลุ้นลุ้นลุ้น เอาเขานั่งจังไดวะ
ก็อยู่ลงกันดีเนาะ เจ้านี่ก็ได้
จังซี่แหละคนบ่เคยเนาะพี่น้อง
อย่างนั้นแหละบัดนี้ ไม่ มือกลองบ่ได้ไปน้ำเลยเนี่ย นั่งดีๆเอา ไปพายไปพายมา
เอ้าบ่ไปนำบ่
จะกับพายไปจะกับพายมาตัวจะพายโชว์เลยที่แหละ
พายตามดินก็ได้
เอ้ยเนาะ
เป็นเสยเว้ยพี่น้อง <laughs> ครั้งแรก
น้ำลึกไหมท่านสจ
แต่ในเดินมาดินก็มีที่ลึกหน่อย แต่มันลึกไม่ถึงแค่อกหรอก
ลึกนะ
เออ มันลึกอย่างที่
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นแล้วพี่น้อง
นี่อย่างวะ
เป็นครั้งแรก
ฟาดปึ้งโอ้โห
เห็นไหม เห็นไหม
จะบุกความมาขึ้นไหมนี่
เดี๋ยวบกความดับ
สร้างว่า
ความ ก็ให้มันหูไป
เดี๋ยวสิขึ้นเรื่องน้ำบ่าวท่องก่อน
ปวดตั้งอย่างนี้
ครับ
เอาพายไปหาพระกูเจ้าวันนี้ เอายิ้มแน่ยิ้มแน่
เวิ้ง จิพาคนเป็น
<laughs>
เครือความเวิ้ง
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของพื้นที่นะฮะ ผู้บุกเบิกสถานที่ ว้าว7 นาทีผ่านไปกับการเก็บผักกูดครับพี่น้องครับ
ครับฟังพี่หน่อย
เจ้าคือบ่หากินเนี่ยมีเตือดมีอย่างแสบๆนัวๆเจ้าคือมากินแต่ผักแต่หยา
อ้าวกินของธรรมศาสตร์นี่แหละมันนี่แหละ ของแซ่บ โอ้
ใส่แต่ผักกูด
พูนแต่ยอดงาม
ปาด
โอ้โหตายตายตาย
เนี่ยขึ้น
ชนทันชจแล้ว
ได้ก็ขึ้นมาเลย เนี่ยยอดข้างบนเนี่ย
อันนี้ผักกูด
นี่ต้องขึ้นอย่างนี้นี่
ครับ
โอ้
โอ้ ข้างบนเยอะเว้ย
เดี๋ยวให้มันวิ่งขึ้นไปหาข้าง
แต่ว่าคำขึ้นไม่ได้
เว้ยพายอยู่ไหนเจ้าเดี๋ยวนี้ คือพายบกไปบกมาอยู่ จะลองตีท้ายจะเข้าไปทั้งฟังพุ่น เว้ย
โอ้ยเนาะ
<laughs> คนเก็บก็ต้องไปฟังพุ่นด้วย
เนาะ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 
เขาไปฟังพุ่นคนเก็บแล้วก็เก็บมาที่นี่ สิมาจังไดเดี๋ยวนี้
จะได้พักบ่แบบนี้ฮะ
ซื้อเอาง่ายกว่ามั้ง
ขึ้นบนบกแล้วกัน
เขาบอกว่าถ้าเราซื้อเอาอ่ะ มันก็ได้แค่ซื้อ
ซื้อไม่ใช่มีอะดิมันต้องซื้อต้องมีเวลาพวกนี้ไปส่งตลาดหมด
ครับ
มันก็ได้แค่ซื้อมันไม่เหมือนหากินเอง
ไปส่งในสวน ไปส่งใน ร้านค้าหมดอ่ะ
นี่1 กรัม
ถ้าซื้อกินไม่อร่อย
1 กำมือ ซื้อมันก็แค่ซื้อนั่นแหละ
อ่า
เหมือนที่เราเคยสงสัยว่าคนที่ตกปลา ทำไมเขาไม่ซื้อเขาไม่นั่งตากแดดตกให้มันเหนื่อยทำไม
เหนื่อยทำไม
เคยไปถามเขานะเขาบอกว่า ซื้อได้แต่มันก็ได้แค่ซื้อเขาบอก
ความสุข
คงไม่ได้ผัก
มันก็ได้แค่ซื้อ นี่คือผักกูดนะครับพี่น้องฮะ ใครเลือกเก็บผักกูด ปาด หาใช้ได้แบบนี้เฮ็ดงานน้ำ ได้เที่ยวน้ำ
เป็นครั้งแรกพายเรือ พายเรือ
โอ้10 นาทีแล้วพายเขาตาฟังเนี่ยบ่ฮอดฟังจักเทื่อ
โอ้เก็บจังไดแล้วบัดนี้ น่าจะเก็บบ่ได้แล้วมั้ง
เอา
ยังบ่ได้จักยอดเลย
เก็บไป
นี
เบิ่งเอาพี่น้องค่รับ
ได้แล้วได้แล้วนี่
ปาด
ยอดมันอ้วนดี
ครับยอดมันอ้วน
เก็บไปขายดิไอ้
ฮะ
เก็บไปขายบ่
หมดแล้วเก็บไปผัดน้ำมันหอยแหละ
โอ้พัดได้อยู่ดิ
จะไปยำมือเนี่ย
ได้ ยำ
กินกันแล้ว
ครับ
โอ้ เอา มื้อนี้ก็อยู่ป่าอีหลีเลยแหละมื้อนี้
บรรยากาศสดชื่นดี สูบ อากาศบริสุทธิ์
เอา
ข้างหน้าเนอะ
ไปอีกข้างหน้า ว้าวดูหน้าตาแบบจริงจังมาก เอาท่าเลยนะเนี่ย
ถ่ายก็ถ่ายเดี๋ยวตัดเอา นี่พี่น้องผลงานมื้อนี้เก็บผักกูดได้หลายเติบ พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องบ่มีหยังมากมายดอกพามาเก็บผักกูดแล้วก็เบิ่งธรรมชาติและบรรยากาศ พายเรือล่องเรือ เล่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องอู้มีความสุขหลาย บรรยากาศสดชื่นเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องได้ผักกูดนี่ก็มีแห้งแล้ว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้า สำบายดีครับ